สวัสดีครับน้องๆสื่อมวลชนและผู้สื่อข่าวนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่สิบ ในการค้นหาและก็ช่วยเหลือผู้ประสบภัย สำหรับในเมื่อเช้านี้นะครับ พลเดินเท้านะครับที่เกาะเสม็ดนะครับ ก็ได้ตรวจพบร่าง อีกหนึ่งร่างนะครับ ก็การแต่งกายแล้วเนี่ย บ่งชี้ว่าเป็น กำลังพลของเรือนะครับก็จะดำเนินการ โดยให้เรือหกหนึ่งเก้านะครับของ กรมประมงนะครับรับแล้วก็ขึ้นมา จะส่งมาที่มูลนิธิของบางสะพานนะครับเช่นเดิมครับ สำหรับ ตั้งแต่เช้าตั้งแต่เมื่อคืนนี้ถึงเช้าล่าสุดก็ได้เพียงหนึ่งพบเพียงหนึ่งร่างนะครับ วันนี้นะครับในส่วนของหมู่เรือช่วยเหลือที่หนึ่ง ก็คงยังประกอบไปด้วยเรือหลวงตากสินนเรศวรเรือหลวงกาบบุรี เรือหลวงนราธิวาสเรือตอหนึ่งหนึ่งสี่แล้วก็เรือตอสองหกแปดซึ่งกำลังเดินทาง มาจากสัตหีบนะครับมาสมทบแทนเรือตอหนึ่งหนึ่งสาม แล้วก็เครื่องบินนะครับเป็นอากาศยานก็จะเป็น ห้า พทรนะครับสองบทรสอง ยู เอ วี หนึ่งหอตำรวจแล้วก็หนึ่งเฟนไฟอิงอัลต้านะครับเช่นเดิม สำหรับแผนในการปฏิบัติในวันนี้นะครับเราก็จะ โฟกัสไปที่ใกล้ฝั่งนะครับ เรือหลวงกาบบุรีเราจะลาดตระเวนในพื้นที่สี่ สอง ใน sector ที่สี่กับสอง เรือหลวงนเรศวรก็จะเป็นระหว่าง sector ที่สองกับ sector ที่ห้า เรือหลวงตากสินก็จะเป็น sector ที่ห้า sector ที่เก้า เรือหลวงนราธิวาสจะเป็น sector ที่ เก้า เอ เรือตอหนึ่งสี่จะเป็น sector ที่สิบสอง ส่วน ยู เอ วี สองเครื่อง เราปรับมาลาดตระเวนใกล้ฝั่งนะครับ ไล่ละไล่ลงมาตั้งแต่ ห้า เอ เก้า เอ สิบสอง แล้วก็เหลื่อมไปที่ sector สิบห้า นะครับในการปฏิบัติของ หมู่เรือช่วยเหลือที่หนึ่ง ส่วนหมู่เรือช่วยเหลือที่สองนะครับก็ได้ออกไปตั้งแต่ ตีห้านะครับเรือหลวงมาราจันแล้วก็เรือหลวงราวีนะครับเพื่อไปปฏิบัติการค้นหาในทะเล แต่ช่วงนี้ก็คงจะเป็นการในเรื่องของการต้องไปแก้ปัญหาในเรื่องของอวนนะครับไปกะไปเป็นการไปตัดอวนนะครับส่วนเรือหลวงบางระจัน ก็คงจะไปทำหน้าที่ในเรื่องของการที่จะ ตรวจสอบรอบๆบริเวณทั้งหมดนะครับโดยใช้ โซน่า นะครับหรือถ้ามีโอกาสใช้ซีฟอกก็คงจะดำเนินการไป สำหรับ การเคลื่อนย้ายศพนะครับ เพื่อไปทำพิธีในวันนี้ก็จะประมาณ สิบเอ็ดสามสิบ นะครับบสี่ร้อยสามสิบของกองทัพอากาศ ก็จะมารับ แล้วก็นำไปที่สัตหีบก็จะไปประกอบพิธี เช่นที่ผ่านมาครับ ครับก็ในวันนี้ มีเรื่องชี้แจงเท่านี้นะครับชายฝั่งที่เกาะเสม็ด
เท่ากับลอยไปติดฝั่งถูกไหมครับ
ใช่ครับ
มูลนิธิสว่างราชศรัทธาธรรมสถานแห่งนี้นะคะ ก็เกิดขึ้นที่ การตั้งศูนย์พิสูจน์อัตลักษณ์ยืนยันตัวบุคคลของทหารเรือ
ตามรถ